การลดความเร็วเนี่ยครับ ไม่ได้มีแค่ในเรื่องของการเบรกนะครับ การลดความเร็วที่เราสามารถทำได้ นั่นก็คือในเรื่องของการยกคันเร่งครับ เห็นอะไรที่คิดว่าน่าจะต้องเบรกและน่าจะต้องช้าและ ยกคันเร่งไปก่อน เพื่อลดความเร็วจากสถานการณ์นั้นนี่ครับถ้าสมมุติว่ารู้แล้วว่าข้างหน้าช้ายกคันเร่งเพื่อลดความเร็วลง ให้ลดความเร็วตกลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถ้าเราจะต้องเบรกนะครับ เราก็จะเบรกจากความเร็วที่มันถูกลดลงไปแล้ว หรือในบางจังหวะ ถ้าเราอ่านสถานการณ์ไกลๆสถานการณ์มันเอื้ออำนวย เราไม่ต้องใช้เบรกเลยครับ ใช้การยกคันเร่งเอาอย่างเดียวเนี่ยเขาเบรกปุ๊บผมแค่ยกคันเร่งไปก่อน ยกคันเร่งไปได้เรื่อยๆยกคันเร่งไปได้เรื่อยๆเนี่ยครับแล้วก็ระยะห่าง ไม่ได้มากเลย